เปิดครัวทุกคน วันนี้นะพบกับเมนูมะม่วงอบแห้งปรุงรสแล้ววันนี้คุณชายนางทำสามสูตรเลย จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย มาดูสูตรแรกก่อนเลยนะปลาร้าหอม คุณชายนางบอกนะนางเลือกใช้ปลาร้าอย่างดี มีกลิ่นหอมแล้วไม่เหม็นคาว แล้วพอคนส่วนผสมทั้งหมดนะละลายเข้ากันดีแล้ว ตามมาด้วยข้าวคั่วกับพริกป่นทำเอง หอมมาก คนให้มันเข้ากัน แล้วก็มาแล้วนี่ มะม่วงอบแห้ง เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะทุกคนชิ้นใหญ่ ๆ เลยสีเหลืองทอง รสชาติเนี่ยออกเปรี้ยวอมหวาน แล้วมาเจอกับสูตรปลาร้าหอมๆนะ ออกเค็มๆแล้วมีรสเผ็ดอุ้ยอร่อย แล้วถ้าใครไม่กินปลาร้านะต่อเลยสูตรนี้ กะปิหอม แน่นอนต้องเป็นกะปิของคองโคน เพราะว่ามันไม่เค็มปีแล้วก็ไม่คาว พอผัดกะปิจนหอมแล้วนะใส่น้ำตาลอ้อยลงไป คุณชายน้องบอกที่นางเลือกใช้น้ำตาลอ้อยอะนะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำตาลโตนดเนี่ย ความหวานมันจะอ่อนไป มันจะสู้กับไอตัวความเปรี้ยวของมะม่วงแก้วขมิ้นไม่ได้ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลทรายนะมันก็หวานแหลมเกิน ก็เลยเลือกใช้เป็นน้ำตาลอ้อย เพราะความหวานเนี่ยมันลงตัวกับความเปรี้ยวของมะม่วงพอดี โอ้โห เป็นไง น่ากินไหม มาต่อกับสูตรที่สามเลย น้ำปลาหอม น้ำปลานี่ก็ต้องเป็นน้ำปลาแท้นะอย่างดี คุณชายนางบอกนะ บอกน้ำปลาแท้เนี่ยก็คือน้ำปลาที่เขาหมักเอาไว้ประมาณหนึ่งปี แล้วก็ได้ออกมาเป็นน้ำปลาน้ำแรก อันนั้นน่ะน้ำปลาแท้ หลังจากนั้นนะนะเขาก็จะเอากากปลาที่เหลือไปหมักต่อถึง สี่ห้า ครั้ง อันนั้นนะเขาเรียกน้ำปลาผสม เพราะฉะนั้นนะสูตรน้ำปลาหอมอันเนี้ยจะได้ความหอมจากกลิ่นน้ำปลาแท้ที่หอมแล้วก็ไม่คาว คุณชายนางบอกเอาจริงอะสูตรพี่ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอก ขอแค่เลือกวัตถุดิบให้ดี แล้วก็ใส่ในสัดส่วนที่มันเหมาะสม แล้วก็เรียบร้อยทุกคนกับเมนูมะม่วงอบแห้งปรุงรสเชฟกระทะยักษ์จ้า